This is EngCafe Podcast, where English can be learned. เรื่องราวข่าวสาร สาระสำหรับน้องๆมัธยมที่กำลังจะก้าวเข้าสู่มหาลัย กับผมครูพี่สอ และนี่คือ UNI Cafe brought to you by EngCafePodcast สวัสดีครับน้องๆ พี่ครูพี่สอนะครับ วันนี้ EP ที่2เนี่ยก็เอาประเด็นที่ เวลาพี่ไปติวก็จะได้ยินคำถามนี้มาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือว่าน้องๆส่วนใหญ่ที่กำลังจะขึ้นมหาลัยเนี่ย น้องเองก็จะยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบชอบอะไร บางคนเนี่ย เป้าหมายมาชัดเจนแล้วว่าฉันอยากเข้าอันนี้อยากเข้าอันนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียนอะไรดีนะครับ แล้วก็โตไปอยากทำอะไรก็ยังไม่รู้นะครับฉะนั้นหัวข้อในวันนี้อยากจะให้น้องที่อยู่ในม.4 แล้วก็ม.5 เนี่ยได้ฟังไว้เลยนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมตัวนะครับ ต้องเริ่มคิดได้แล้วนะครับ ขึ้นมายังไม่ใช่เวลาที่แบบ ใช้ชีวิตไปวันๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้คุณเลือกขึ้นมาขึ้นม.4 ม.5 มา คุณก็เลือกสายวิชาการของคุณมาแล้ว บางคนเข้าสายอาชีพ ก็เลือกอาชีพของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองคิดดูดีๆครับว่าในณโอกาสเนี้ย ฉันจะเดินทางไปในเส้นทางแบบไหนนะครับสำหรับพี่ม.6 เนี่ยอาจจะฟังอยู่เอาไปใช้ได้นะครับ แต่อาจจะสายไปซะแล้ว เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนก็ต้องสอบ Gat แล้วก็ O-NET แล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเลือกกันมาแล้วแหละว่าตัวเองจะเดินทางสายไหนนะครับ ทีนี้ครับ อยากจะบอกว่าน้องๆม.5 ครับที่กำลังจะขึ้นม.6 แล้วน้องม.4 กำลังขึ้นม.5 มีโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะเตรียมตัวก่อนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเดินทางสายไหนนะครับ คือคุณต้องตั้งเป้าก่อนนะครับว่าฉันอยากจะไปแบบนี้ ฉันอยากไปแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยฉันต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เพื่อจะสำเร็จในอนาคต เข้าใจไหมฮะคุณเลือกวางคณะไว้ก่อน สมมุตินะ แต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคณะนั้นเรียนเกี่ยวกับอะไร คุณบอกว่าฉันอยากเรียนนิเทศ ด้านไหนอะครับ ถูกไหมด้านไหนมันมีตั้งเยอะแยะ แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นทำไมการเรียนแล้วมันไม่ตรงสายเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเราเลือกกันไปก่อนเนี่ยฮะ เราเลือกกันไปก่อนว่าเราฉันอยากเรียนแบบนี้ฉันอยากเรียนแบบนี้สุดท้ายในชีวิตจริงมันไม่ได้เรียนตามในสิ่งที่เราต้องการนะฮะ อันนั้นมันคือเรื่องของอนาคตเราไม่สามารถไปควบคุมอะไรมันได้แต่เราสามารถควบคุมณวันนี้ได้ นะครับ ทีนี้ เรามาฟังกันนะฮะว่ามันจะมีอยู่ประมาณสัก4อย่างที่พี่ทำในการใช้การค้นหาตัวเองดีกว่าครับค้นหาตัวเองว่าตัวเองอยากเรียนอะไรอยากทำอะไรอยากไปสายไหน หนึ่งเลยนะครับหาความชอบของตัวเองครับความชอบของตัวเองพี่จะเซตไว้ประมาณ3อย่าง นะครับชอบอะไรนี่คือเอากว้างๆเลยนะฮะเอากว้างๆใครจะชอบแมวชอบหมาชอบเล่นบอลชอบอะไรเงี้ยวางไว้ก่อนเลยนะครับอย่างพี่เนี่ยยกตัวอย่างเลยพี่ชอบภาษามาก นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรเนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องภาษารู้สึกว่าการสื่อสารด้วย ภาษาต่างๆนานาเนี่ยมันมีเสน่ห์และเราอยากรู้ลงลึกเข้าไปอีกเรื่องของภาษาอันนั้นพี่ก็จะเซตไว้1 2พี่เป็นคนชอบท่องเที่ยวท่องเที่ยวในที่นี้คือไม่ใช่เที่ยวไปที่ต่างๆนะครับแต่หมายความว่า ชอบแบบไม่อยู่กับที่ รู้ได้เลยว่าตัวเองอะไม่ชอบการแบบนั่งทำงานอยู่กับที่ชอบเดินทางไปทำงานที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ย ชอบการท่องเที่ยวเดินทางดีกว่าใช้คำว่าเดินทางเนาะชอบเดินทาง และ3เลยชอบเจอผู้คนครับก็คือว่าการเห็น ผู้คนอยู่แบบไหน ใช้ชีวิตยังไงเนี่ยพี่ชอบมากก็คือไม่ใช่ว่าไปแบบไปพูดคุยกับเขานะครับแต่ว่าพี่ชอบการแบบว่าเราเดินทางไปแล้วเจอแบบวิถีชีวิตคนอ่ะมันจะชอบมากแล้วจะชอบไปสังเกตเขาอะไรเงี้ยอย่างตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแบบ ซอกแซกตามซอยต่างๆจนหลงนะฮะคือแบบชอบเวลาเห็นเขาแบบใช้ชีวิตกันแต่ไม่ค่อยไปแบบตรงจุด attraction ที่มันจะเป็นใหญ่ๆฉะนั้นจะชอบอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับงั้นหาความชอบของตัวเอง3อย่าง พอพี่ได้มาแบบนี้พี่ก็เลยคิดเอ๊ะสายงานอาชีพมีอะไรบ้างวะ สจวต มาหลับแรกเลยคือสจวต ภาษาใช้แน่ๆ ท่องเที่ยวคือคุณต้องเที่ยวแน่นอนคุณต้องบินไปนู่นไปนี่ แล้วคุณต้องเจอผู้คนอยู่แล้วครับ ได้เห็น เวลาไป landing ที่ไหนแล้วก็ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นคืนนึงก็จะเห็นวิถีชีวิตอ่ะถ้าสจวตก็เป็นไปได้แต่พอไปสมัครแล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเรานะครับเข้าสู่รอบ final แล้ว เราก็ไม่ได้ด้วยตอบคำถามแย่ตอบคำถามแย่นะครับตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ นะครับตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นนะฮะ <laughs> มันยังไม่แก่นะครับน้องๆหรือสำหรับใครบางคนชอบปลูกผักมาก ชอบแบบผักอะที่ห้องเนี่ยปลูกผัก เต็มไปหมดเลยชอบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยชอบไม่ใช่แบบว่าชอบปลูกผักก็เล่น Harvest Moon อย่างเงี้ยนะแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ ชอบปลูกมันจริงๆชอบเห็นต้นไม้จริงๆบางคนชอบขายของ ชอบออกแบบ3อย่างเลยปลูกผักขายของออกแบบชอบ3อย่างนี้ คุณอาจจะต้องเซตไว้นิดนึงครับว่าอะไร ที่ มันสามารถเอาไปเรียนได้คือปลูกผักเนี่ยอาจจะเก็บไว้ไม่ถึงขั้นเราต้องไปเรียนเกษตรกรรมเข้าใจไหมจะเก็บไว้ในฐานที่เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ฉันชอบนะในอนาคตมันจะต้องมีมัน ในชีวิตฉันจะต้องมีการปลูกผักนะครับหรือชอบออกแบบมากๆคุณอาจจะเอาการออกแบบเนี่ย ไป เป็นสาขาที่คุณอยากเรียนก็ได้ นะครับก็เนี่ยลองเซตดูดีๆ บางคนชอบแมว ก็เอาเซตไว้ในอนาคตต่อไปฉันอยากจะเปิดคาเฟ่แมว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ทีนี้ครับมันก็เลยนำมาสู่หัวข้อที่2นั่นคือเราจะต้องรู้ว่าอาชีพที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีเยอะมากนะครับอาชีพที่มันเกิดใหม่ขึ้นน่ะ มันเยอะจริงๆนะฮะดังนั้นเราต้องศึกษานิดนึงครับว่าในความสนใจเราเนี่ยเราสามารถจะเข้าไปอยู่ในอาชีพไหนได้บ้าง นะครับ อาจจะเริ่มจากอุตสาหกรรมก่อนก็ได้ครับอุตสาหกรรมในที่นี้ก็ อุตสาหกรรมการศึกษาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรม ทางด้านวิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยวิศวกรต่างๆฮะ นะครับแล้วก็ไปดูว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีสายงานอะไรบ้าง คุณอาจจะเลือกเข้าไปดูถึงขั้นแผนกเลยก็ได้นะ ว่าในอุตสาหกรรมนั้นๆน่ะมีงานอะไรบ้างแล้วในนั้นน่ะมีแผนกอะไรให้ฉันทำบ้างถ้าคุณอยากไปดูว่าบัญชีอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปดูบัญชีบัญชีจะมีอยู่ในทุกอุตสาหกรรมฮะ เข้าใจไหมฮะ วิธีการดูวิธีการหาว่าอาชีพในโลกใบนี้มีอะไรบ้าง พี่แนะนำครับ ลองเปิดเล่นๆดูเปิดเว็บหางานนะครับ เว็บหางานของประเทศไทยเราเนี่ยแหละที่มันมีอยู่ในไทยเนี่ย เปิดเว็บหางานแล้วคุณก็ลองคลิกเข้าไปดูครับแล้วลองเข้าไปศึกษาดู บางงานจะมีเงินเดือนบอกเลยมี scope งานบอกด้วยดังนั้นลองไปดูซิเฮ้ยมันน่าสนใจจังเลย scope งานแล้วได้เงินเท่านี้ เข้าใจไหมฮะนั้นเนี่ยลองไปศึกษาดู ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมีอาชีพอะไรให้เราเลือกแล้วบ้าง อย่าลืมนะครับ เว็บหางานช่วยคุณได้3นะครับศึกษาสาขาที่เรียนหน่อยครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่ยกตัวอย่างไปเรื่องของการออกแบบชอบออกแบบก็จริงแต่ก็มีหลายแบบให้เราออกนะครับ ความหมายคือออกแบบไม่ได้มีแค่ออกแบบแบบดีไซเนอร์อย่างเดียวแบบเสื้อผ้าออกแบบยังมีออกแบบภายในออกแบบภายนอกออกแบบนิเทศศิลป์ออกแบบเครื่องปั้นดินเผาออกแบบเครื่องประดับอัญมณีหรือแม้กระทั่งแบบ graphic designer อย่างเงี้ยเงินดีจะตายนะฮะรับงานฟรีแลนซ์อะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหมฮะ เราชอบคอมพิวเตอร์เราชอบวาดรูปเราชอบอะไรลองดูว่า scope งานเนี่ย มันอะไรที่มันเหมาะกับเรานะครับ สุดท้ายครับ สำคัญที่สุดเลยคือศึกษามหาลัย แล้วก็ศึกษาหลักสูตรของเขาครับ ศึกษามหาลัยก็คือว่า ในแต่ละที่อะฮะ สอนก็แตกต่างกันนะครับ สอนแตกต่างกันคณะเดียวกันชื่อเหมือนกันเลยเช่นศิลปศาสตร์ แต่ต่างมหาลัยวิธีการสอนก็จะแตกต่างกันฮะ นะฮะ หลักสูตรเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องอาจจะต้องไปดูในหลักสูตรสักนิดนึงสมมุตินะหนูตั้งเป้าแล้วเรียบร้อยว่าอยากเรียนศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ ลองไปดูสักหน่อยว่าในแต่ละ ที่เนี่ย เขาเน้นเป็นเรื่องอะไร บางที่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คือเห็นได้ชัดเลยว่าศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ แล้วข้างใน curriculum ของเขาเนี่ยในหลักสูตรของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้การสื่อสาร นะครับแต่อีกที่หนึ่งอาจจะเน้นไปในเรื่องของธุรกิจ เข้าใจไหมฮะ อักษรศาสตร์กับศิลปศาสตร์ก็แตกต่างกันเห็นไหมฮะอยากเรียนเรื่องภาษาก็จริงแต่ก็แตกต่างกันอักษรศาสตร์นี่คือ เป็นเชิงแบบเชิงลึกไปเลย เป็นเรื่องของภาษาศาสตร์ไปเลยนะครับแต่ศิลปศาสตร์คือศาสตร์ของการใช้ศิลป์ ทีนี้เนี่ยมหาลัยเองตัวมหาลัยเองเนี่ยหรือตัวคณะเองที่หนูจะเข้าไปอยู่เนี่ย สังคมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ พี่บอกได้เลยนะครับว่า คณะครุศาสตร์อย่างเงี้ย คณะศิลปศาสตร์ก็แตกต่างกัน ต่อให้อยู่ในมหาลัยเดียวกันแต่สังคมคนละขั้วเลยนะ อย่างคณะครุศาสตร์เขาจะต้องเนี้ยบเขาจะต้องเป๊ะมากเพราะว่าเขาจะต้องเป็น role model ให้กับเด็ก นะครับศิลปศาสตร์อาจจะชิลนิดนึง ชิลกว่า นะครับดังนั้นเนี่ย สังคมที่หนูจะไปใช้ชีวิตอยู่มันช่างแตกต่างกัน เลือกให้ดีๆนะครับเพราะว่า เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย สังคมที่หนูเข้าไปเรียนเนี่ย จะเชฟตัวหนูไม่ทางใดก็ทางหนึ่งฮะ หนูอาจจะ outstanding มากเลยคือเฉิดฉายมากเลยคือการเป็นตัวของตัวเองมากๆแต่พี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราเข้าไปอยู่ในสังคมไหนเนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราจะปรับเปลี่ยนสภาพตัวเราปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราไปในอีกแบบทิศทางหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยศึกษาดีๆว่าเขาอยู่กันแบบไหน วัฒนธรรม culture เขาเป็นแบบไหนลองศึกษาดูดีๆนะฮะ และนี่คือเรื่องทั้งหมดในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะครับ และช่องของพี่เนี่ยยังสามารถรับฟังผ่าน Spotify และ Apple Podcast ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากใครอยากให้พี่ทำหัวข้ออะไร อยากให้พี่ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์แล้วก็ฝากติชมเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ